เทาแลมโบของขาดครับบิ๊กสระแก้ว
เอานี่มาเติมแล้วไง ขาดก็เติม นะเอาแล้วอันนี้เป็น
<laughs>
หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เห็นช่วงก่อน สามพัน จอดอยู่ สี่ห้า เดือน
อ่า
ไม่ออก
อ่า
พอมาจองซ้ำกันยับเลย
<laughs> พอมาเอาปุ๊บสามสี่คนจะเอาคันเดียว
นะ จะเอาเครื่อง สามพัน
เออ
ตั้งนานไม่ออก
เออ
บอกแล้วว่ามี สามพัน รีบเอาเพราะว่ามันผลิตน้อย
<laughs> อ่า
นะถ้าเกิดมีเนี่ยเป็นผมผมคว้า สามพัน ก่อนเลยเพราะรถมันหายาก
อ่า
เอาเปิดเครื่องนี้ลุ้นกัน
อ่ะคราวนี้เป็นฉลามบกสีเทาแรมโบ
สามพันหรือ หนึ่งจุดเก้า แต่ผมว่า สามพัน นะ รู้เปล่าทำไมผมรู้
เออ ทำไมครับ
เพราะเมื่อกี้ผมเห็นป้ายมันเขียนว่า สามพัน
อ๋อ
กูไม่ได้เก่งหรอกกูเห็นป้าย <laughs>
<laughs>
เอ้าคันนี้เหมือน รอปล่อยหรือยังไง
ไม่
หรือเพิ่งมา
เพิ่งมาเพิ่งมา
เราต้องพูดให้มันอยาก
<laughs>
อันนี้รอปล่อยนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจผมก็จะขายให้ เพราะไม่งั้นลูกค้าไม่รีบ
อ๋อ
ไม่ตื่นเต้น ถ้าเกิดบอกมาโอ้ยเมาส์มีเยอะครับมีหลายคันไม่ต้องรีบ
เออมีเยอะมีเยอะ
โอ้โห
โอ้ยกูไปตอนไหนก็ได้
เออ
ถึงก็เดี๋ยวใกล้จะปีใหม่แล้วค่อยไป
เออ
เออบอกว่าปีคันเดียวแล้วนะเออคันสุดท้ายแล้วนะ
เออ อันนี้มีคนเดียวนะครับมีอันนี้ลูกค้ามาดูเป็นสิบกว่าคนแล้วนะแต่ไม่ตัดสินใจถ้าเกิดพี่มาพี่เอาไวๆเลย
<laughs>
ถ้าเกิดพี่ช้าพี่อดนะผมบอกกันนะแล้วจะมาโวยวายไม่ได้นะ
อันนี้คือเทคนิคการขายใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ลูกค้าบอกกูเห็นมึงรีวิวเป็นสิบรอบแล้วก็จอดอยู่เหมือนเดิม นะอันนี้ก็น่าจะประมาณสักสองสามหมื่นโลไม่เกินอ๋ออันนี้ห้าหมื่นโล
อ่า อ่า
ได้กูแป๊กเลย ห้าหมื่นโล
<laughs>
ไม่เป็นไร ก็มึงก็ต้องดูว่าสภาพเนี่ยมันดูเหมือนสองสามหมื่นโลเลย
อ่า สวยเก็บ
มันไม่เหมือนห้าหมื่นนะ
ล้อแม็กเวล นะเครื่อง สามพัน เหมาะสำหรับ
เออ
ใครที่เอาไปค้าขายตลาดนัด
เออ
นะเผื่ออาจจะเปลี่ยนอาชีพ
เออ
นะทำงานโรงงานอยู่ดีเผื่อจะเป็นทุกวัวทุกควาย เครื่อง สามพัน สบาย นะลากงัวลากควายแกงัวแกควายได้เลย
อืม
หน้าจอพร้อม
แกคุย เอาออกออกสำเนียงดีๆนะ เดี๋ยวกูจะโดนปิดเพจ
<laughs> ญา
มีจอพร้อม
ญาติพี่น้องผมเอาตัวนี้แหละเครื่อง สามพัน ไปแล้วก็เอาไปต่อข้างหลัง
เอาไปไหน
ลากวัว ทำไอ้ รถลากลากวัวสบายเพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน อ่าพอเวลาหมดหน้าวัวเสร็จก็ดึงข้างหลังออก ขับปกติ
เอาคุณดูเดี๋ยวอะ คือให้ผมพิจารณาจากห้องเครื่องอะผมมองว่า ไม่เกินสองหมื่นโลสามหมื่นโล
อืม
เทียบเดี๋ยวอะดูอย่างใสน้ำมันเบรกอย่างใส
ไม่เก็บ
คือปลุก power ก็ดูดิกิ๊บกิ๊บอยู่ทุกอย่างมันดูใสอะ
มาร์คช็อคก็ยัง
อยู่ครบ
อยู่ครบ
เราก็เลยมองว่าสองสามหมื่นโลเพราะว่าเราก็รีวิวตามตามสภาพอ่ะ
อืม
เออนะ ถ้าใครติดตามผมตลอดจะรู้เลยว่าห้องเครื่องสภาพประมาณเนี้ยก็สองสามหมื่นโล
อ่ะ
นั่นแสดงว่าอันนี้เจ้าของรักษามาก
อ่ะ
นะเอาโอเคใครสนใจเครื่อง สามพัน
อ่ะ
นะอย่าลืมมาจัดกันไม่ว่าจะเป็นขาวเทาบอลได้หมดชอบสีไหนแบบไหนขอให้บอก ผ่อนเท่าไหร่เสม
แล้ว แล้วก็หลายคนถามว่ารถใหม่ๆแบบนี้มันผ่อนเท่าไหร่ต้องต้องย้ำกันว่านะถ้าประวัติดีตัว
อ่า
เอส ดี เอ เครื่อง สามพัน ตัวนี้สามารถผ่อนที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาได้เลยนะแต่ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติก็จะอยู่ประมาณ แปดพัน
พูดแล้วนะ
พูดแล้วคุยกับเซลล์มาแล้วเออคุยขายเองด้วย
เออ
ลูกค้าประวัติดีเหลือผ่อน เจ็ดพัน กว่าฟรีดาว
ประวัติดีคือยังไงเอาพูดดิเอา
ประวัติดีมีผ่อนรถผ่อนบ้านบัตรเครดิตนะเป็นลูกค้าธกสผ่อนดีผ่อนตรง
ดอกเบี้ยมันถูกมาเยอะเลยเหรอ
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยถูกมาก
ถูกเยอะเลยใช่ไหม
ถูกเยอะเลย
นะ
นะ
ต้องบอกก่อนว่าประวัติดีคือผ่อนทุกอย่างค่อนข้างตรง
ใช่
แล้วคุณน่ะลดราคาเดิมแต่ว่าแค่คุณได้ดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า อ่า
พอดอกเบี้ยพิเศษปุ๊บคิดออกมาเนี่ยค่างวดมันถูกลงเยอะ
ใช่
นะต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ไปด่าไอ้เสม
อ่า
อย่ามาด่าผม นะ ตามไปที่ไอ้กระเพจไอ้เกษมรถซิ่งอ่ะ นะตามไปกระทืบมันเลยตรงนั้นอ่ะนะโอเคครับยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสแกนนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ